ให้เสียงความเกรียนโดย OD TV
ฉันขอดูพุงหน่อยสิเธอน่ารักมากเลยอ่ะเกิดมาเธอก็ค่อนข้างจะน่ารักเลยฉันก็ชอบมากเลยอ่ะ
เมื่อคุณเหนี่ยวรั้งอนาคตของเพื่อนเอาไว้
ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วใกล้ถึงแล้วไอ้เพื่อนเหี้ย
เมื่อคุณฝันว่าคุณตกน้ำ สมศรีจ้ามาให้พี่กึบหน่อยนะเจ้าสันจะเต็มที่ทำไมล่ะพี่ทำอะไรผิดเหรอน้องสมศรี เมื่อคุณไม่ได้อาบน้ำเป็นเวลานาน
ไหนฉันขอดมสิ ฟุดฟิตฟุดฟิต อู้เหม็นเหมือนปลาเค็มเลยฉันไปอาบน้ำดีกว่า
เมื่อคุณเล่นมันกว่าเพื่อนตัวเอง ไอ้จอมมึงเห็นป้าเพื่อนกูจะเล่นมึงให้มึงดูนะมึงดูกูเล่นนะมึงดูกูกระโดดนะโอ้ยไอ้เชี่ย เมื่อคุณอยากเล่นแต่ไม่สนใจรอบข้าง
อะไรมันนุ๊กอะไรกับฉันดูไหมโอ้ยไอ้เชี่ยกูตกน้ำไอ้สัตว์ไอ้ช่วยกูด้วยไปโดนอ่ะ
เมื่อคุณอยากกวนตีนเพื่อนตอนที่เพื่อนเครียด เมื่อคุณอยู่ผิดที่ผิดเวลา แถวนี้มันดีอากาศเหม็นเอ๊ะไอ้เชี่ยนี่อะไรกินอะไร
เหม็นไอ้เชี่ยเหม็นอ่ะ
เมื่อแฟนจับได้ว่าคุณโกหก เธอซ่อนเงินฉันใช่ไหม
ไม่ได้ซ่อนนะไม่ได้ซ่อนอย่าบอกว่าไม่ได้ซ่อนนะฉันรู้ฉัน
อย่าบอกว่า นมนานน่าดูขอฉันขอดูหน่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่
เมื่อแมวของคุณขี้ท่ายาก
โอ้ใช่เหม็นขี้หรอ โอ้ยขี้ขาดอ่ะโอ้ขี้ขาดไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่ดูหน้าตากูเลยมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์เร็วๆสิกูอยากไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อคุณอยากจะแกล้งหมาของคุณเองนะ สมพงษ์เดี๋ยวฉันจะหยิบไก่ให้นะอานากินเป็นไงอร่อยไหมนี่ฉันหยิบไก่ให้เธออีกอันหนึ่งนะใช่อร่อยไหมอร่อยใช่ไหมไหนหยิบคอปคอร์นให้
ไก่เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs> เมื่อคุณเมาค้างแล้วแฟนคุณปลุกให้คุณไปซักผ้าแต่คุณยังเมาค้างอยู่
ที่รักไปซักผ้าได้แล้วที่รักตื
อ๋อไม่อยากไปเลยผ่มเมาค้างอ่ะเธอโอ้ไม่เอาอ่ะเธอไปซักไม่ได้เหรอ
น ได้แล้วไปซักผ้าผ้าเต็มห้องไปหมดแล้วนะเธอรีบไปซักผ้านะไอ้อ้วน
ไม่ไหวจริงเมื่อวานดื่มหนักไปหน่อยนะเธอ เมื่อแมวของคุณอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะฉันขอแตะหน่อยขอแตะอะไรอ่ะไอ้เจ้าแม่ แม่ เมื่อคุณเอาไข่ให้แมวกินเธอไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอาไข่ให้กูกินแล้วกูจะกัดยังไงล่ะกูไม่ได้มีมือกัดนี่จะได้ไหมได้ไหมไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะแผลกให้กูหรือเปล่าไข่เหี้ย
น่ารักเกินไปแล้ว <laughs> เมื่อแฟนของคุณชอบดมไปซะทุกอย่างเลย
ไหนสิจะขอดมหน่อยฟุดฟิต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  เหม็นชิบหายเลยไอ้เชี่ยเอ้ยมึงตดทำไมล่ะโคตรเหม็นเนี่ยขมคอ
เมื่อแมวคุณไม่ชอบคุณ
อีชินีมึงทำปากจืดทำไมล่ะอีชินีเดี๋ยวกูตบปากแม่งเลย
เมื่อแฟนคุณแต่งหน้าไม่เป็น ชื่อร้านฉันแต่งหน้าให้คุณแล้วไหนคุณหันลองมาดูซิดูนะเธอ ไอ้เหี้ย หลีกดีๆไม่ชอบต้องเจอแบบนี้ หลีกให้ทางให้ฉันหน่อย
ฉันไม่หลีกให้เธอหรอกหลีกให้หน่อย
ไม่หลีกใช่ไหมมึงตกน้ำไปเลยไอ้เชี่ย
อ้ายทำไงก็
เมื่อคุณเป็นทรงโกแต่เจอคนทรงโกกว่า
มึงเอาปะล่ะไอ้สัตว์มึงจะเจอกู
เชียวไม่นะไม่นะมึงจะเอากูเหรอไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยดิมึงตายเธอดูอะไรสิโอ้ไม่
เอาไม่